สวัสดีค่ะหมอแนนนะคะ วันนี้หมอแนนก็จะมาเคลือบฟลูออไรด์ให้เด็กอายุ 9 เดือนนะคะ ซึ่งฟลูออไรด์เนี่ยจะช่วยป้องกันฟันผุเราสามารถเคลือบได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็กอายุ 6 เดือนเลยค่ะ
อ้ำอ้ำอ้ำอ่ะเก่งมากครับอ่ะดื้อดื้ออ่ะดื้อดื้ออ่ะดื้ออ่ะตีนอ่ะดื้อดื้ออีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะอุ้ยอร่อยอร่อยอ่ะดื่มดื่มดื่มอ่ะดื่มดื่มดื่ม
เอ้ยนี่ไม่ชอบแล้วเนี่ย
เร็วๆบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อน
ข้อดีของการพาเด็กๆ เข้ามาเคลือบฟลูออไรด์ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นนะคะ ก็คือจะทำให้เด็กเขาคุ้นเคยกับคุณหมอค่ะ แล้วก็ทำให้เขาไม่กลัวคุณหมอนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ เจอกับออสตินที่ Pitch Dental Clinic นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ๊ายบายบ๊ายบาย